ถามว่ารู้นี่รู้อะไร ตื่นจากอะไรเบิกบานจากอะไรฮะหรือว่า
ก็รู้ตามสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง
มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ความจริง
สภาพธรรมอะไรบ้างที่ปรากฏตามความเป็นจริงก็เหมือนกับที่บอกว่าปีใหม่เราฉลองความเสื่อม
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นอย่างความเสื่อมที่เป็นสภาพธรรมไหม
เป็น
มันปรากฏตามความเป็นจริงไหม เห็นมันหรือเปล่าถ้าเห็นความเสื่อม แล้วมันปรากฏตามความเป็นจริงว่ามันเสื่อมจริงๆอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้รู้ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นผู้รู้ตลอดเพราะว่าเรารู้เฉพาะแค่ช่วงฉลองปีใหม่แล้วเราก็อยู่กับความเสื่อมมันด้วยความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงมัวเมาเมามันอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้รู้ตามสภาพธรรม แต่ถ้ารู้ตามสภาพธรรมก็ต้องรู้ว่าทุกเวลานาทีเดือนปีลมหายใจเสื่อมตลอดเวลาอย่างนี้ก็เรียกว่ารู้ตามสภาพธรรมที่ปรากฏ จบ
ตรงนี้น่าสนใจนะหลวงปู่คือบางที คือเฝ้ารู้เฝ้าดูความเสื่อมเนี่ยบางที ถ้าระวังสติไม่ทันเนี่ยนะฮะจิตมันตกเหมือนกันนะคือมันเห็นอะไรก็เสื่อมไปหมดนะเรียกว่ามันซึมเศร้าได้เหมือนกันไม่รู้เป็นบ้างไหม
ไม่ใช่นะถ้าเสื่อมแบบรู้ว่าเสื่อมแล้วซึมเศร้าเนี่ยเขาเรียกว่ารู้โดยสมมุติ แต่ถ้ารู้ว่าเสื่อมโดยสภาพธรรมที่ปรากฏด้วยปัญญาสัมปยุตเนี่ยนะไม่ได้รู้ด้วยสมมุติเนี่ยมันไม่มีอาการซึมเศร้าเพราะปัญญาเนี่ยมันคือแสงสว่าง
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก
แสงสว่างเสมอปัญญา
เมื่อมันจิตนี่สว่างมันไม่มีซึมเพราะความซึมนั้นมันไม่สว่าง
ครับ
รู้โดยสมมุติแล้วเสื่อม รู้เสื่อมโดยสมมุติแล้วก็ซึมเศร้า ไม่ใช่รู้ด้วยปัญญาเนี่ยเขาเรียกว่ารู้ด้วยสัญญา รู้ด้วยการอะไรการฟังมา การคำนวณไข้ครวญ แต่ไม่ใช้ปัญญาวิเคราะห์ไข้ครวญ
ครับ
เพราะงั้นปัญญาเหมือนดั่งแสงอาทิตย์ที่ทำลายความมืดบอดคนมีปัญญาเมื่อเห็นความเสื่อมก็จะไม่ซึมเศร้า ไอ้ที่ซึมเศร้าเพราะเห็นความเสื่อมเพราะไม่ใช่ปัญญา ซึมเศร้าด้วยเห็นความเสื่อมและเกรงว่าจะจากสิ่งที่เราเสื่อมเสียที่เสื่อมหรือสลายจากความเสื่อมและสิ่งที่เสื่อมนั้นเป็นที่รักของเรา
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้ได้ด้วยตัณหาและอุปาทาน แต่ถ้ารู้ได้ด้วยปัญญาเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าของใครเสื่อมแต่รู้ว่าทุกสรรพสิ่งเสื่อม คือไม่ได้หวงว่าของใครเสื่อม
ไม่ได้ยึดติดอุปาทาน
ใช่ไม่มีอุปาทานในขันธ์ทั้งห้าไม่มีตัณหาคือความทะยานอยาก แต่ถ้ารู้ด้วยสัญญามันจะมีอุปาทานและก็มีตัณหาและอุปาทานและตัณหานี่แหละมันทำให้เกิดโรคซึมเศร้า
มันมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับที่บอกว่าคนไทยเนี่ยเสี่ยงต่อความการซึมเศร้าเพิ่มขึ้น 20% จากสถานการณ์หลายๆอย่างที่รุมเร้าและก็การติดในเทคโนโลยีและก็การคิดไม่เป็น
มันก็น่าจะคิดไม่เป็นหรอกเพราะว่าปัจจุบันนี้เด็กก็ไม่พยายามคิดอยู่แล้ว
ด้วย
บวกเลขนิดเดียวมันยังวิ่งหาไอ้เครื่องคิดเลขเลย
เครื่องคิดเลข ที่มันอยู่ในมือตลอด
แท็บเล็ตกดแป๊บแป๊บ ก็มันก็ทำให้คนคิดไม่เป็นไง ก็คนไทยเราสนับสนุนคือไม่ใช่เฉพาะคนไทยคนทั่วโลกต่อไปนี้ก็จะใช้คำว่าคิดไม่เป็น คือคิดตามคนอื่นเขาคิด ไม่ใช่คิดจากที่เราคิด รู้ตามคนอื่นเขารู้ไม่ใช่รู้เพราะเราคิดให้รู้ เราเรียนหลักสูตรต่างๆในบทเรียนในแท็บเล็ตก็คือคนอื่นเขาคิดให้เราเรียน
ใช่ใช่
เราไม่เคยมีสิทธิ์ที่จะคิดนอกจากกรอบแท็บเล็ตอะไรนั่นเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เมื่อทุกอย่างไม่สมประลมไม่สมหวังไม่ครบองค์ประกอบมันก็ต้องเสียแล้วก็ซึมเศร้าเป็นธรรมชาติ
มันทำให้ผมนึกไปถึง คือสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมก็ไปช่วยจัดกิจกรรมกับเด็กเขาเรียกเด็กดาวน์ซินโดรม เด็กที่มี ความผิดปกติทางการรับรู้เป็น LD บ้างอะไรบ้างนะครับคือหมายว่า ก็ จะมีปัญญาอ่อนบ้างอะไรครับ ผมคิดว่า มันเป็นกรรมเก่าอย่างหนึ่งของเขา แต่ผมคิดว่ามันเกิดจากกรรมอะไรบ้างที่ทำให้คนเราเนี่ยเกิดมามี พัฒนาการทางสติปัญญา
คุณแทนคุณ
ครับ
คุณได้เป็นคุณแทนคุณได้ก็เพราะกรรมนะ
ใช่ครับ
ฉันเป็นหลวงปู่พุทธอิสระก็เพราะกรรม ที่มานั่งอยู่ได้นี่ก็มีกรรม คุณมาที่นี่ก็กำลังทำกรรม
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นผลของกรรมทั้งหมดนะกรรมนี่มันไม่ใช่เพียงแค่ให้คุณปัญญาอ่อนปัญญานิ่มปัญญาดีปัญญาโง่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวมันรวมไปถึงกระบวนการสีผิวของกายคุณผมสีตาแวว
ถิ่นกำเนิด
ใบหน้า
ครอบครัว
รวมทั้งกลิ่นกายคุณทั้งหมดมันมาจากกรรมนั้น
ฐานะ นิสัย ใช่
ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ทั้งหมดนี้มาจากกรรมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนที่มีกุศลกรรมมามากพอเขาก็จะมีทุกอย่างอย่างปราณีตเช่นสีผิวปราณีตกิริยาปราณีตวาจาปราณีตนิสัยปราณีตอารมณ์ปราณีต
อืม
แต่คนที่มีอกุศลกรรมมามาก มากกว่ากุศลกรรมทุกอย่างมันก็จะหยาบกระด้าง นั้นมันเป็นผลของกรรมทั้งนั้นถ้าเชื่อเรื่องกรรมก็ต้องเชื่อต่อไปว่ากรรมเป็นเหมือนรหัสในแห่งพฤติกรรม กายวาจาและใจ
วิปัสสนาทำให้เราเหนือกรรมได้ไหมครับคือหลุดพ้นจากภาวะ
วิปัสสนา มันตอบปัญหากรรมได้
กรรม
วิปัสสนาตอบปัญหากรรมได้และแก้ปัญหากรรมได้ แต่ไม่ใช่แก้กรรมได้ ต้องเข้าใจก่อนนะวิปัสสนามันตอบปัญหากรรมได้
ครับ
เข้าใจกรรมได้ แต่ไม่ใช่แก้กรรมได้
เคย
กรรมนี่ไม่มีอะไรแก้มันได้
ครับก็ต้องยอมรับแต่ว่าสภาวะจิตที่ยอมรับกรรมที่เกิดขึ้นจะทุกข์มากทุกข์น้อยก็ขึ้นอยู่กับการเจริญสติปัญญาของเราด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
ทุกมากทุกน้อยนี่มันอยู่ที่ว่าวิปัสสนามากหรือวิปัสสนาน้อยถ้าวิปัสสนามากก็ทุกน้อยถ้าวิปัสสนาน้อยก็ทุกมาก แล้ววิปัสสนาคืออะไรวิปัสสนาก็คืออุบายเรืองปัญญาคือทำให้ปัญญาเกิดขึ้นเยอะๆ
มี คนก็แนะนำว่าพระ เนี่ยควรจะศึกษาเรื่องทางโลกบ้างเช่นติดตามข่าวสารบ้างเนี่ยเพื่อที่จะเวลาเทศสอนญาติโยมจะได้มีภาษาสมัยใหม่มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆไม่ใช่เพียงแค่เทศตามตำราหรือบาลีอย่างเดียวเนี่ย
คุณว่าฉันเป็นคนศึกษาทางโลกไหม
ศึกษาเยอะครับ
เหรอ
หรือเปล่าหลวงปู่คมชัดลึก
ไม่ โอ้ ผมฉัน
คมและก็ชัดแล้วก็ลึก
ไม่ได้ศึกษา
อินไซต์วงใน
เหรอ
ครับ
เข้าวงในเลยเหรอ
ใช่
มันฮุก
ใช่ นอกเลยฮะ
ไม่เลยฉันไม่ได้เป็นคนที่ชอบศึกษาทางโลกเพียงแต่เพียงว่าที่ที่ไหนที่ฉันไป ฉันจะทำความเข้าใจและรู้จักมันให้มาก
หลวงปู่ช่างสังเกต
ฮะ
หลวงปู่ช่างสังเกตช่างคิด
ไม่ช่างคิดไหมเหรอไม่ได้คิดนะคุณเพราะเรื่องที่ไม่ควรคิดฉันก็ไม่คิดฉันจะคิดเฉพาะเรื่องที่มันทำให้เกิดกำไรอ่ะ อ้าว
โอเค
เรื่องอะไรที่มันขาดทุนแล้วไปคิดทำไมให้เสียหัว
ครับครับครับ
คิดในเรื่องที่มันทำให้เกิดกำไรเช่นถ้าคิดแล้วมันทำให้เราหัวเราะได้ยิ้มได้เราก็คิดเรื่องอะไรที่คิดแล้วมันทำให้ซึมเศร้าทำให้เศร้าโศกเสียใจทำให้ทุรนทุรายคิดทำไม
ก็จริงฮะเหมือนเมื่อก่อนผมเคยถามวันนี้ผมชอบที่หลวงปู่ตอบมากคือว่าเมื่อก่อนมีคนถามว่าไอ้คำจะทำยังไงกับคำนินทาหลวงปู่บอกว่ามันเป็นขี้หรือดอกไม้คำเนี้ยถ้ามันเป็นขี้เราแล้วเราก็ต้องคอยคิดถึงมันทานข้าวก็อยู่กับมันนอนก็คิดถึงมันอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นดอกไม้ก็อยู่กับมันแล้วก็ดี
ก็คนโง่แหละคนที่อยู่กับขี้ เพราะฉะนั้นมันแยกให้เห็นชัดเราก็จะรู้ว่าเราจะอยู่กับขี้หรือกับดอกไม้มันอยู่ที่เราเลือกแต่คนส่วนใหญ่ชอบอยู่กับขี้
ครับ
ก็เขาด่ามันมาตั้งแต่3 วันที่แล้วมันยังนอนคิดหนังกลับมาถึง3 วันวันนี้ว่ามึงด่ากูทำไมมึงว่ากูเรื่องอะไรกูไม่ผิดอะไรเนี่ย ทั้งที่มันเป็นขี้ก็ยังนอนดิ้นอยู่อย่างนั้นนะ
ครับ ผมถาม
ฉันเป็นคนไม่เก็บนะเป็นคนไม่บันทึกข้อมูลไม่อะไรที่มันเป็นขี้ฉันจะไม่เก็บ เพราะมันไม่กำไร มันขาดทุน
ครับครับ
ถ้าคิดแล้วขาดทุนไม่คิดถ้าคิดแล้วกำไรคิด
อืม
มองทุกอย่างให้มันเป็นผลกำไร ฉันชอบอย่างนั้น
ครับ
และชีวิตฉันเลยมีแต่กำไรไง
โอเค
ฉันเป็นคนมีทุนน้อยก็เลยแสวงหากำไรจากการดูการดมการมองการสัมผัส เพราะเป็นคนที่ไม่มีต้นทุนก็ต้องหาวิธีทำให้เกิดกำไรบวกกำไรให้ได้
เวลาหลวงปู่เหนื่อยๆหลวงปู่ทำยังไงเพราะงานหลวงปู่ทำเยอะมาก
เวลาเหนื่อยๆฉันก็จะอยู่กับงานที่มันทำให้เรา ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายครับ
เช่น ทาบกิ่งต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้ปั้นหุ่น
อืม
ขี้ผึ้งอะไรอย่างเงี้ย
ฮะฮะ
หรือไม่ก็ถ้ามันเหนื่อยหนักหนักหนักหนาสาหัสก็เอาเปลมานอน แล้วก็มองดาวไม่ได้หลับตามองดูดอากาศมองฟ้าดิน ไปเรื่อยเปื่อยคุยกับหมา คุยกับหมาคุยกับต้นไม้นกไก่ปลา ถ้าถึงขั้นนั้นนะแต่อิริยาบถนี้ก็จะไม่ค่อยเจอมาก อิริยาบถนี้ไม่ค่อยเจอมากจะเจอแต่อิริยาบถที่คือฉันเป็นคนที่ชอบกำไรเพราะงั้นฉันถือว่าการนอนเฉยๆไม่มีกำไร
ครับ ผมว่าอยู่
อยู่เฉยๆมันจะไม่เกิดกำไรก็จะต้องหาวิธีสร้างกำไรในการหยิบตะไคร้ไปแต่งไม้บ้างเวลาออกไปจากตรงนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ที่ฉันทำก็คือไปทุ่งนา
ครับ
หรือไม่ก็ไปอยู่กับต้นไม้ หรือไม่ก็ไปอยู่กับจานพระ เขียนแบงค์
เขียนแบงค์
ก็20ขาย100ก็กำไร เอ้าก็มันงานเบาๆมันก็ผ่อนคลาย เพราะว่าถ้าจะเขียนคำว่าอายุยืนถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยๆเพลียๆร่างกายไม่มีพลัง ชีวิตยืนยาว มีสุขภาพดี มีทรัพย์มาก
ครับ
ใจอารมณ์เราก็อยู่กับคำเขียน ถ้าเราวันไหนเรารู้สึกว่าวันนี้มันตอแตเหลือเกิน ชีวิตมีแต่กำไร รุ่งเรืองเจริญก็เดี๋ยวเราก็รุ่งเรืองตามที่เราเขียน
คนเอาไปก็สบายไม่รู้ว่าหลวงปู่อารมณ์ไหนก็เอาไปใช้ได้หมด
ก็ไม่รู้แหละแต่ที่รู้ก็คือว่าถ้าเขียนแบงค์20มันก็ไปขายกันเป็นร้อยอ่ะเราแจกมันฟรีแต่มันไปขายกันเป็นพันน่ะ
ครับครับ
นั่นแหละวิธีหากำไรของฉัน
งานที่หลวงปู่อยากจะทำหลังจากที่สมมุติว่าลงเจเสร็จ ขอคุณธรรมฟ้าสำเร็จเนี่ยนะครับหลวงปู่อยากทำอะไรเพิ่มไหมครับ
ปลูกต้นไม้ทั้งแผ่นดิน เป็นงานที่ฉันอยากทำมากที่สุด
มีต้นอะไรแนะนำไหมครับเดี๋ยวผมไป
ต้นอะไรในใจเหรอ เนี่ยไปที่ บนเขาเนี่ยปากกากยอเนี่ยเขาต้นไม้หัวโล้นไปหมดนะฉัน บอกกับเด็กๆว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเอาพันไม้ไปแจกแต่ก่อนจะแจกพันไม้ป่าก็แจกพวกพันไม้ที่เป็นไม้ผลเช่นขนุนมะม่วง
ชมพู่
มังคุดลิ้นจี่อะไรพวกนี้ที่เขาไม่มีเพื่อจะจูงใจให้เขาแล้วก็เอาไม้ป่าไป5ต้นไม้ผล1ต้นอะไร กำลังคิดเพราะว่าป่าภาคเหนือนี่มันไม่เหลืออะไรแล้ว นี่ก็เริ่มจุดไฟกันอีกแล้วคือคนเมืองนี่แหละต้องโทษคนเมืองเพราะคนเมืองไปกว้านซื้อที่คนป่าก็เลยต้องเผาที่ ให้เสื่อมโทรมแล้วก็ขายให้กับคนเมือง และขายแพงๆด้วย
ใช่ครับใช่
แล้วมันก็เลยทำให้แล้วป่าภาคเหนือนี่มันเป็นต้นน้ำลำธาร
ครับใช่ สมเด็จพระนางเจ้าทรงเคยรับสั่งไว้อย่างนี้นะครับ
มันเป็นต้นน้ำเป็นคลังยาเป็นคลังสมบัติแล้วเราทำลายมันคือฉันฝัน สมัยที่ฉันอยู่ถ้ำไก่หล่นฉันก็ปลูกป่าตั้ง800กว่าไร่ ให้กับแผ่นดิน แล้วก็จนนี้บัดนี้มันก็โตใหญ่ให้ร่มเงามีน้ำไหลออกมาจากรากไม้ ก็เป็นความภูมิใจที่เราทำได้
ครับ
ใครก็ไม่กล้าปฏิเสธว่านี่คือผลงานที่เราทำแล้วมันก็ยั่งยืน มันไม่ใช่มีแค่ป่าหรือต้นไม้มันมีอาหารมียามีสัตว์มาอาศัยและมีน้ำให้ชาวบ้าน
แต่น่าสนใจนะครับเพราะว่าผมว่าวัดเดี๋ยวนี้ก็จะหาร่มรื่นแบบนี้ยากนะ
ฉันจะประมาณว่าถ้าเสร็จทุกอย่างแล้วก็จะแบกกลด
ร่มรื่นยาก
สะพายบาตร แล้วก็มีเม็ดมะขาม ผมไม่ตัดหนวดไม่โกนตะกะเดินไปตามภูเขา หยอด ไปเรื่อย
เดี๋ยวคนเขาเข้าใจเป็นฤาษีไหมครับ
ช่างมันไปไรฉันไม่ได้อยู่ให้คนมาเข้าใจอะไรอยู่แล้วไปตามเหตุตามปัจจัย กะว่าจะไม่ตายในบ้าน
ตายป่า
ฝันเอาไว้ว่าจะตายโดยไม่ให้ใครเห็นศพ เพราะกลัวว่าจะเสียฟอร์ม
มีตั้งใจจะปลงอายุสังขารไหมครับว่าประมาณเมื่อไหร่ครับผม
อะไรมาชวนตายแล้วเหรอ
หลวงปู่พูดถึงก็เลยชวนอยู่
เลิก ปิดรายการท่านผู้รับชมรายการนี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืน ไม่ทันไรเลยมาชวนตายซะแล้ว
เอาเผื่อๆไว้อะเผื่อๆไว้ ผมมีสองคำถามน่าจะใกล้ๆสุดท้ายฮะคือว่าเป็นคำถามปุจฉาครับ
ว่า วิสัชนา
บอกว่าลูกมีปัญหาเรื่องสายตามองไม่ชัดลูกไปวัดสายตาเพื่อตัดแว่นมาเขาบอกว่าลูกเป็นตาขี้เกียจทั้งสองข้างต้องใส่แว่นตลอดเพื่อพยุงอาการไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้ถ้าไม่ใส่แว่นมันจะเป็นมากขึ้นจนในสุดอาจตาบอดได้ลูกอยากกราบขอความเมตตาจากหลวงปู่ช่วยแนะนำวิธีรักษาหรือต้องกินยาอะไรบ้างให้มันดีขึ้นเจ้ากราบ
ยาบำรุงประสาทตา แล้วก็ยา
หลวงปู่มีไหมครับ
ขยายหลอดเลือด
หลวงปู่มีไหมครับ
นี่ ใช้ยาบำรุงประสาทตา
สำคัญตรงนี้
ยาฉันทำไว้ตั้ง84พิกัด
ไปซื้อที่
ในมูลนิธิก็มีขายอโรคยาคลินิก
ยาบำรุงประสาทตา
ใช่
กับยา
ยา ขยายหลอดเลือด
ขยายหลอด
ต้องกินสองอย่างคู่กันเพราะว่าต้องการให้เลือดไปเลี้ยง ประสาทตา
โดยปกติเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูยาหลวงปู่ส่วนใหญ่จะมีเป็นก็มีเป็นแคปซูลมีเป็นผงแต่ว่าบางทีคือมันไม่ได้จำกัดช่วงเวลาทาน คือว่าไม่รู้ว่าจะทาน
ยาไทยส่วนใหญ่จะทานตอนท้องว่าง
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆกี่ไปถึง
เพราะมันเป็นผัก
กี่เดือนกี่เดือนกี่ปีหรืออะไรเงี้ย
พวกอาการหายก็หยุด ยาไทยส่วนใหญ่มันไม่ได้มีผลเสียต่อไตและตับมาก
เขาแล้วผมซื้อน้ำมันทาดีมากเขาบอกว่าตอนนั้นหลวงปู่ไม่สบายแล้วทาเนี่ย หายเลยมันเย็นๆด้วยสบาย
ใช่น้ำมันกานพลู
ใช่
แต่ภาคหลังนี่พระเขาทำฉันไม่ค่อยชอบใจเพราะกลิ่นสมุนไพรมันน้อย สมัยที่ฉันทำฉันจะหมักนานใช้เวลาตั้งเป็นเดือนถึงจะเอามาใช้
ครับ
แต่ตอนนี้มันชักเริ่มขายดีก็เลยหมักอาทิตย์หนึ่งแล้วเอามา มันก็เลยคุณภาพมันจะด้อยลงไปหน่อยเดี๋ยวจะต้องบอก
แต่หอมจังยังหอมอยู่นะ
หอมจังยังหอมอยู่ คุณลองใช้สบู่ไอ้นั่นฉันได้ยัง
มาเปิดมาคุดนะ
เปิดมังคุด
ผมไม่แน่ผมก็แฟนพันธุ์แท้หลวงปู่
สุดยอด
ลองไปหาดู <laughs> โอเคครับคำถาม
สระผมก็ได้
อ๋อ
ล้างหน้าก็ได้
ส่วนใหญ่ผมใช้สบู่ก้อนเดียวทั้งหมดเลย
ทาได้หมดเลย
ครับ
อาบน้ำหมาก็ไม่มีหมัก
<laughs> ใช้กับหมาร่วมกัน <laughs> ครับปุจฉาครับ
วิสัชนา
คนที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วมารักษากับหลวงปู่กินยามะเร็งของวัดอ้อน้อยสามารถกินน้ำมะนาวผสมโซดาได้หรือไม่ ถามน่ารักดี
คืออยากบอกว่ามะเร็งเนี่ยมันชอบหวานมากนะ คนกินมะเร็งไอ้คนเป็นมะเร็งเนี่ยนะไม่ใช่กินมะเร็งเป็นมะเร็งเนี่ยต้องห่างจากความหวานให้เยอะ เพราะถ้ามีความหวานมากๆเนี่ย มันจะทำให้โรคกำเริบง่ายและภูมิคุ้มกันจะต่ำ โรคมะเร็งไม่ควรกินหวาน
อืม
ในมุมกลับกันมะเร็งต้องกินเค็ม เอาจริงๆมะเร็งเกลือกับเกลือนี่ไม่ถูกกัน แต่หวานเนี่ยโอ้โหชอบมาก
อืม
สังเกตดูว่าถ้าคนที่เป็นคนไข้ฉันเนี่ยถ้าวันไหนมาแล้วกินยาแล้ว อาการกำเริบมีคนที่เป็นมะเร็งกรามช้างเนี่ย ถ้ากินหวานๆเนี่ยอาการจะพุพองกำเริบ แต่ถ้ากินเค็มเนี่ยแผลจะแห้ง
โอ้ แต่ มันต้องดูเป็นกรณีกรณีด้วยนะโดยส่วนหนึ่ง
ใช่เป็นก็คือมะเร็งมันมีตั้ง108ชนิดแต่ที่แน่ๆก็คือมะเร็งส่วนใหญ่แล้วจะชอบหวาน
คือหวานนี่มันน่ากลัวนะไปมามัน
ก็มันจะทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้เร็วไง
คนไทยเขาบอกว่าเสี่ยง ประมาณ 10ในอนาคตอีก6ปีข้างหน้าคนไทยประมาณ 10% คือประมาณถ้า60ล้านก็6ล้านคนจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน
เป็นแล้ว
แล้ว พอเป็นเบาหวานก็จะเป็นโรคไตเรื้อรัง
ใช่ นั้นก็ ในอนาคตข้างหน้า10 ปีข้างหน้าน้ำยาปรับธาตุจะขายดีมาก
<laughs> ต้องรีบมาซื้อหุ้น
อ้าวเพราะว่า คนไข้มีคนไข้คนหนึ่งวันนี้มา3 เดือนที่แล้วเขากินยาปรับธาตุแล้วค่าของไตดีมากแล้วหลังจากนั้น3 เดือนต่อมาเขาหยุดกินค่าของไตตกลงมาจนน่ากลัว เลยวันนี้เลยสั่งให้กลับไปกินน้ำยาปรับธาตุ
เดี๋ยวนี้ผมเห็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาสนใจเข้าคอร์สล้างพิษ เขาบอกมีเป็นคอร์ส3 วันอดอาหาร3 วันทานแต่อะไรดีเกลือน้ำแอปเปิลแล้วก็อะไรนะน้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยหลวง
ที่จริงอยู่บ้านก็ทำได้
ปู่ทำบ้างไหมที่นี่มีล้างพิษดีท็อก
ฉันไม่ปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอกนั่นมันเป็นเรื่องของคนปัญญาอ่อนทำทำไมเราต้องใช้ชีวิตเราให้มันลำบากกับเรื่องไร้สาระทั้งที่เราสามารถจะมีชีวิตอย่างนั้นเป็นปกติได้ เราก็ดูตัวเราว่าวันนี้เราขาดสารเคมีอะไรเราเพลียไหมเราขาดพลังงานไหมเรารู้สึกว่าแข้งขามันหมดเรี่ยวหมดแรงไหมหรือว่าเรารู้สึกท้องอืดอึดอัดมันแน่นไปไหนไม่ไหวก็ต้องปรับสมดุลว่านี่รู้สึกแป้งเราเยอะนะไขมันเรามากแล้วอย่างนั้นก็ต้องลดโดยการไม่กินอาหารที่มันมีแป้งมีไขมันมากินผักมีไฟเบอร์เส้นใยเยอะๆวันนี้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเพลียอย่างนั้นก็ต้องกินน้ำตาลหน่อย คือมันสามารถดูตัวเองได้ก็ถ้ามีสติในกายกายไม่ลำบาก ไม่จำเป็นต้องไปเข้าคอร์สไหนไอ้คนที่เข้าคอร์สมันคือคนไม่มีสติคนบ้า
บางทีอาจจะขาดความรู้ความเข้าใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือไม่มีใครจะรู้อะไรดีเท่าตัวของตัวเอง ถ้าสนใจจะศึกษา
หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง
ตัวเราเองไม่ใช่คนอื่นเลย จบ
สาธุครับ
พอแล้ว3 โมงแล้ว
โอเคครับงั้นก็ ครับก็นี่ก็คือรายการอาทิตย์สดใสนะครับสุดท้ายก็ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธอิสระนะครับให้หลวงปู่ได้ ให้พรพวกเรานะครับและพวกเราได้น้อมใจกราบรับพรจากหลวงปู่ครับ
ในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองมันก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วในกระบวนการเฉลิมฉลองไม่ว่าจะเป็นเฉลิมฉลองความสุขเฉลิมฉลองความสำเร็จหรือเฉลิมฉลองความเสื่อมก็ตามทีแต่อยากจะบอกท่านที่รักทั้งหลายว่าไม่ว่าสุขอย่างไรก็ต้องเสื่อมไม่ว่าสำเร็จอย่างไรก็ต้องเสื่อมไม่ว่าจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ขนาดไหนก็ต้องเสื่อมเมื่อคิดให้ได้อย่างนี้แล้วมองให้เห็นความเสื่อมด้วยสติปัญญาแล้วเราจะรู้ว่าเราจะอยู่กับความเสื่อมได้อย่างเป็นผู้มีกำไรสูงสุดเพราะเราจะเห็นคุณค่าของทุกสรรพสิ่งที่เข้ามาในชีวิตแล้วผ่านออกไปและบริหารจัดการมันอย่างคุ้มทุนคุ้มค่าและถูกต้องตามวิถีและหนทางที่มันจะเป็นในขณะเดียวกันก็อยากฝากท่านที่รักทั้งหลายว่าเมื่ออยู่กับความเสื่อมได้แล้วก็จงอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยความรู้สึกที่จะให้ประโยชน์กับมันบ้างอย่าเอาแต่ประโยชน์จนไม่ใส่ใจ ให้ประโยชน์สุดท้ายเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันเลวร้ายแล้วเราจะอยู่ไม่ได้เจริญธรรม
ถูก ท้ายที่สุดก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับและก็กราบอโหสิกรรมในกรรมที่ล่วงเกินหลวงปู่ไว้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้น้อมใจกราบลาหลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ตบมือให้เกียรติคุณ
ครับ
เลยครับลูก
ขอประชาสัมพันธ์สุดท้ายนะครับบอกว่าใครที่หยิบหนังสือสวดมนต์ที่ตากแดดไว้ที่บันไดทางทิศตะวันออกให้กรุณานำมาคืนที่พิธีกรนะครับหนังสือเล่มนั้นมีเจ้าของเป็นของคุณธนพรมุกดาสนิท หนังสือสวดมนต์ที่ตากไว้ทางทิศตะวัน ออก คือทางไหนครับ ทางนู้นใช่ไหมครับทิศตะวันออกคือฝั่งนู้นนะครับหนังสือสวดมนต์ที่ตากไว้ท่านใดที่เผลอหยิบไปก็นำมาคืนไว้ตรงนี้นะครับเป็นของคุณธนพรมุกดาสนิทครับขอบพระคุณครับอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับ
ไปพักเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วเดี๋ยวมาปฏิบัติธรรม ไปหลวงปู่ก็ไปเข้าห้องน้ำที
นี่มันไม่เห็นโลกนะเหมือนกับเราไม่เข้า เออคือไม่รู้ใช่ไหม ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเรามาก่อนมาอะไรใช่ไหม คณะศาลานี้เลย
ค่ะสำหรับท่านญาติธรรมที่ได้แจ้งหนังสือหายนะคะ มี ญาติธรรมเรานำมาคืนกับทางพิธีกรนะคะ เป็นหนังสือสวดมนต์อยู่ดีมีสุขไร้ทุกโลคาใช่เล่มนี้หรือเปล่า มาลองดูได้นะคะ ขออนุโมทนากับท่านญาติธรรมที่นำหนังสือมาคืนนะคะในขณะนี้เจ้าของมารับคืนแล้วนะคะ ขอแจ้งประชาสัมพันธ์กิจกรรมนะคะเดือน กิจกรรมการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะในเดือนนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 19 มกราคมนะคะที่โรงพยาบาลศิริราชเวลา 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะไปร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายในหลวงพ่อหลวงของเรานะคะวันเสาร์ที่ 19 มกราคมนะคะในเดือนนี้ค่ะ ค่ะส่วนกิจกรรมที่จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็น งานเทศกาลวันตรุษจีนนะคะทางวัดอ้อน้อยเราก็จะจัดกิจกรรมในเริ่มวันที่ 8 นะคะถึง 17 กุมภาพันธ์นะคะก็เรียนเชิญพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะคะหรือว่าท่านญาติธรรมที่มีจิตอาสานะคะพี่น้องเรานะคะก็จะมาช่วยใน กิจกรรมต่างๆของทางวัดนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะช่วยที่โรงเจหน้าโรงเจหอบุญคำฟ้าค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะเดี๋ยวทางฝ่ายงานประชา